สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปั๊มหัวใจ IG ด้วยเว็บไซต์ KM อันนี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับเว็บนี้ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกให้กดสมัครสมาชิกตรงนี้ แล้วก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนรหัสผ่านอีกรอบนะ แล้วก็ติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้สมัครได้เลยนะครับ ให้ผมลงชื่อเข้าใช้งานเลย นี่หลังจากลงชื่อเข้าใช้งานแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะ ให้เลือกที่หมวดหมู่ที่เราต้องการใช้งานนะ Facebook IG TikTok YouTube แต่ผมจะมาสอนของ IG วันนี้ แล้วก็เลือกบริการถูกใจนะ อันนี้ไลค์นะ 15 บาทต่อ 1,000 หัวใจนะคำอธิบายอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับตรงนี้วิธีการเอาลิงก์ให้เรามาที่หน้า IG ของตัวเองนะ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการปั๊ม ผมจะเลือกโพสต์นี้ แล้วก็ก๊อปลิงก์ด้านบนเข้ามาก๊อปเสร็จแล้วก็มาวางในช่องส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับ นี่หลังจากวางไปแล้วให้เลือกปริมาณที่เราต้องการปั๊มหัวใจนะ ผมจะ test สัก100หัวใจ นี่นะ100หัวใจ 1.5 บาทเท่านั้นนะ แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ นี่ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้ว วิธีการเช็คสถานะ ให้กดไปที่ประวัติการสั่งซื้อ แล้วก็เช็คตรงนี้ได้ มันจะมีบอกอยู่นะครับ ใครที่ยังไม่มีเครดิตหรือยังไม่ได้เคยเติมเงินให้กดเติมเงินตรงนี้ แล้วก็จะเจอช่องทาง3ช่องทางนะ สแกน QR Code True Money Wallet แล้วก็ซองอังเปานะ เลือกช่องทางอันไหนก็ได้นะถ้าจะเติมอ่ะ อันนี้บริการเว็บทั้งหมดสามารถคลิกได้ตรงนี้ rate ราคาทั้งหมดเลย เดี๋ยวดูยอดขึ้นแบบ นี่นะโอ้โหแป๊บเดียวไม่ถึง1นาทีไลค์ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมันจะขึ้นจนครบ100ไลค์นะครับ ใครที่ต้องการปั๊มไลค์ปั๊มยอดวิวของ TikTok YouTube IG ไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไซต์ LikeKM ไว้ในคอมเมนต์ให้นะ วันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ